เอาไป แม่เนื้อทอง ปลูกบักพร้าวให้อาจารย์ยุรีพร
สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่เนี่ยพามาปลูกบักพร้าวน้ำหอมกันจ้า มาปลูกกับป้าป้า
บรรยากาศทุ่งนา แป๊ด พุ้นน่ะ น้ำกำลังมาหลาย สิท่วมเขาแล้ว เสียงเขียดฮ้อง ตะออนซอนทุ่งนายามมื้อแลง ยามมื้อเช้าเพิ่นเสียงนกฮ้อง ยามมื้อแลงเสียงเขียดฮ้อง เอาปลูกไป
ข้าวเด้อค่ะ
เอา สาธิตการปลูกดูให้มันได้กินเด้อ สองพนักงานมื้อนี้ ซ้ำฝนกำลังมาว่าซั่น สิฟ้าวปลูกให้มันแล้ว แต่ว่าเสียที่อยู่ข้างๆ นี่เป็นฮ่มไผ่ ต้องสางออกจักหน่อย พอให้มันได้รับแดด เอาหลุมกว้างๆ เด้อ เพราะว่ามันถุงใหญ่ สามัคคีคือพลัง ปลูกแล้วๆ ให้มันเป็นหน่วยดกก็ไปขายตั๊ว
ตาคน
ว้า ทางใต้บ่มีอันนั่นติ คือว่าเป็นตะแกนแท้ ทางปูนปลูกแล้วแล้ว สิพาไปเบิ่งทางปลูกแล้วแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ซุมนี่ปลูกปีกายนี่ แต่ว่าบ่ทันได้บำรุงปุ๋ย มันก็เลยบ่ทันได้งาม เทิงขาดน้ำระยะว่างหั้น เป็นมะพร้าวน้ำหอมทั้งเบิด ทางนี้ก็เป็นบักนาว บักนาวก็บ่ทันได้งามปานใดดอกค่ะ หัวก็ปลูก แต่ว่าน้อยๆ ก็มีดอกอยู่เด้ แต่ว่าแฮ่งบ่ทันได้ปานใด ทางใต้ก็เป็นสาปลา แต่ว่าเลิกๆ น้ำก็บ่ทันได้มาหลายปานใด ไปทางพู้นละ ก็รกอยู่ เพราะว่าฝนมันมา ผักกระถินก็เกิดหลาย แต่ก็บ่เป็นหยังดอก เอาลงให้ปลา เอาไปให้ไก่ สับให้ไก่กิน บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ ทางพู้นก็แม่นต้นแค เอา บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เอามันแล้วเด้อ